มาแล้วนะครับสำหรับอัปเดตใหญ่ patch ใหม่ที่จะมาก่อน season หนึ่ง Malignant Diablo สี่ ครับ ใครจะได้ buff ใครจะโดน nerf aspect ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ไอเทม unique ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีก มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูล patch ใหญ่ patch ใหม่นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาก่อนการมาของ season หนึ่ง Malignant นะครับ ซึ่งทาง Blizzard เนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่า patch นี้จะเป็นการเตรียมการเพื่อปรับเปลี่ยนสมดุลของเกมนะครับ ปรับ balance ของคลาสต่างๆ ปรับ monster ให้มันโหดมากขึ้น ปรับในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ปรับในเรื่องของอีเวนต์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งปรับ Paragon ปรับ skill ปรับไอเทม ปรับ aspect เพิ่มไอเทมใหม่ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก ทาง Blizzard เขาก็ค่อยๆ ยัดเพิ่มเข้ามานะครับ จาก patch ทีละ patch นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะแก้เรื่องระบบเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเรื่องความเสถียรของ ping หรือเปล่า แต่ถ้าหากทาง Blizzard ไม่ได้แก้ ผมก็มีตัวช่วยครับ เคยไหมครับ ตีมอนกำลังเพลิน ping ขึ้น ลงดันกำลังจะถึงห้องบอส เด้งหลุด ฟาร์มอยู่ดีๆ โดนดึงขา เดินไปไปมาๆทำไมกลับไปอยู่ที่เดิม ยิ่งถ้าเป็นตอนหน้าสิวหน้าขวานอย่างที่ผมโดน
ชิบหายเดี๋ยวตายแล้ว
ได้กูถึงนะเว้ย ทุกคน เมื่อกี้ผมเดินถึงนะเว้ยทุกคน
อะไรวะ
ไอ้ปีศาจต้องรับผิดชอบบอกเลยตอนเนี้ย ไอ้ แทบจะทุบคีย์บอร์ดเลยทีเดียว แต่ดีนะที่ไม่ได้เล่นโหมด hardcore ไม่งั้นโยนคอมออกนอกหน้าต่างแน่ๆ ถ้าเพื่อนๆเคยประสบพบเจอปัญหาเดียวกับผม ผมขอแนะนำ Gearup Booster แอปพลิเคชันสำหรับ พี ซี Console และ Mobile ที่จะทำให้ ping คุณนิ่ง ไม่สวิงเป็นลูกข่าง แถมยังช่วยให้การฟาร์มของคุณไม่สะดุด ไม่เสียอรรถรสในการฟาร์ม ฟาร์มแบบลื่นไหล แบบไม่ต้องระวังลื่นหัวแตก โปรแกรมนี้จะช่วยปรับปรุงความเสถียรของอินเทอร์เน็ต ลด ping ได้ดี โดยเฉพาะช่วง peak ที่คนทั้งจักรวาลใช้เน็ตพร้อมกัน ทำให้คนเล่นที่เล่นอยู่ต่างจังหวัด ไม่รู้สึกว่าโดนทอดทิ้งอีกต่อไป เพื่อนๆลองดู ping ที่ผมเล่นในขณะที่ไม่ได้ boost นะครับ จะเห็นว่า ping กระโดดมา ร้อย กว่าๆบางทีไปถึง สองร้อย แต่หลังจาก boost แล้ว ping จะทรงๆไม่เกิน ร้อย บอกเลยครับ ลื่นยิ่งกว่าไดเกียว เฟี้ยวยิ่งกว่าจาระบี โปรแกรมนี้สามารถดาวน์โหลดมาทดลองใช้ฟรีได้นะครับ แนะนำให้ลองเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป และในช่องคอมเมนต์ผมจะใส่ตัวเลข ping ก่อน boost และหลัง boost เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเอาให้ตาแตกไปเลย ซึ่ง patch นี้เป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ จะมีใครได้ buff จะมีใครโดน nerf และจะมีไอเทมอะไรใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าสำหรับบางข้อมูลที่ผมไม่ทราบ ผมก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางคลาสเนี่ยผมไม่ได้เล่น ผมก็จะไม่รู้ลึกนะครับ โอเค patch นี้ได้เพิ่มมาในวันที่ สิบแปด นะครับ หรือว่าวันที่ สิบเก้า ของบ้านเรานั่นเอง จั่วหัวมาเลยเนี่ย มันจะมีไอเทม unique เพิ่มเข้ามา หก ชิ้นนะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับ Avarrian Spear of Lycander จะเป็น Unique Staff นะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้แค่ Druid แล้วก็ Sorcerer นะครับ เพราะว่า สอง คลาสนี้จะสามารถใช้ไม้เท้าที่ถือสองมือได้ โดยความสามารถเนี่ย เมื่อฆ่ามอนประเภท Elite จะได้รับความสามารถของเสาชายแบบ random นะครับเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ วินาที และมี cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ ต่อมาจะเป็น unique ของ Barbarian นะครับ ก็คือ Unique Sword นะครับ Azuri Wade ความสามารถนะครับจะเป็น Lucky Hit Core Skill ของเราเนี่ย จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ freeze ศัตรูเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ และจะทำ damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า แบบ Cold Damage นะครับ ใส่พวกมัน เดี๋ยวนะ แล้ว Cold Damage มาไงวะเนี่ย ผมจำได้ว่า Barbarian มันไม่เคยมี skill ที่เป็น Cold Damage นะครับ แปลกแฮะมาแปลกมาแปลก เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะครับว่าในอนาคตจะมีอะไรที่ช่วย support Cold Damage ของ Barbarian ได้บ้าง ต่อมานะครับ ไอเทม unique ของ Druid นะครับ Flesh Render จะเป็น One Hand Mace นะครับ หรือว่าลูกตุ้มละกันเนาะ ผมเรียกมันว่าลูกตุ้มละกัน ความสามารถ Debilitating Roar แล้วก็ Blood Howl นะครับ จะทำ damage ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง damage นะครับ ใส่ศัตรูที่ติดพิษอยู่บริเวณระยะที่ตะโกนออกมานะครับ ต่อมาจะเป็น unique ของ Necromancer นะครับ Lidless Wall นะครับ จะเป็น unique โล่นะครับ ความสามารถจะเป็น Lucky Hit นะครับ เมื่อเรากดใช้ Bone Storm เนี่ย และโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่นอกระยะ Bone Storm จะมีโอกาส ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเรียก Bone Storm ออกมา ในพื้นที่ที่ศัตรูโดนโจมตีอยู่ และเมื่อเราเสียสละลูกน้องหรือว่า Sacrifice ลูกน้องไปเนี่ย จะเพิ่มโอกาสขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเสียสละลูกน้องไปตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะเพิ่มจาก ห้า เป็น สามสิบ นะครับ สามสิบ ถึงอ่าห้าสิบ เนาะ โอเค แล้วก็ถ้าเสียสละอีกก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และเสียสละ สาม ตัวก็จะเพิ่มวงนั้นขึ้นมาอีกนะครับ เสียสละไป หนึ่ง ก็จะเพิ่มบวกอีกหนึ่งนะครับ เสียสละ สอง ก็เพิ่ม สอง เสียสละ สาม ก็เป็น สาม วงนะครับ ต่อมาจะเป็น unique ของ Rogue นะครับ Eagle Horn หรือว่าธนู unique นั่นเอง โอ้โห ธนู unique ของ Rogue นี่โคตรเยอะนะ ผมเล่น Rogue drop ธนู unique มาเยอะมาก แต่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลยแม่งใส่มาอีกแล้ว ใส่อย่างอื่นมาบ้างก็ได้Wizard โอเค ความสามารถนะครับ Penetrating Shot เนี่ย จะมีโอกาส สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Arrow ใส่กำแพงแล้วก็เด้งกลับมาหาเรานะครับ ซึ่งถ้าหากเราโจมตีใส่ศัตรูจากด้านหลังเนี่ย จะทำให้ศัตรูติดสถานะ vulnerable เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ เอาจริงๆ ก็แอบคล้าย Bone Spear ของ Necromancer อยู่นะครับ ที่ว่ายิงออกไปแล้วก็จะเด้งกลับมาหาเรา ต่อมาจะเป็นไอเทม unique ของ Sorcerer นะครับ The Oculus ไอเทมชิ้นนี้นี่ถ้าใครเล่นภาค สอง มาจะรู้ดีครับว่ามีประโยชน์สำหรับ Sorcerer มาก ซึ่งยอมรับตรงนี้เลยว่าตอนผมเล่นภาค สอง เนี่ย เป็นคาถาอันนึงนะครับ ที่ผมต้องหามาใช้ให้ได้เลย ความสามารถนะครับ เราจะได้รับ Effect Enchantment ของ Teleport ฟรีนะครับ ก็คือเมื่อเรา evade นะครับ หรือว่ากด Space Bar เนี่ย มันจะ Teleport เราไปยังพื้นที่ Random นะครับ ซึ่งมันจะดีเหรอ ถ้ามัน warp เราเข้าไปอยู่ในดงตีนล่ะครับ สมมุตินะ ผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเอามาใช้ขำๆได้ครับเพื่อนๆ ต่อมาจะเป็น aspect ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ general นะครับ โดย aspect สอง ชิ้นนี้นะครับ จะสามารถใช้ได้กับทุกคลาส อันแรก Audacity นะครับ จะเป็น aspect แบบ utility นะครับ จะมีหน้าตาเหมือนรูปกับดัก aspect ประเภทนี้จะสามารถ imprint ทับได้กับรองเท้า ถุงมือ หมวก เสื้อ และก็สร้อยนะครับ ความสามารถหากมีศัตรูอย่างน้อย ห้า ตัวอยู่ใกล้เราเนี่ย จะทำการ stun พวกมันเป็นเวลา สองถึงสี่ วินาที โดยที่ความสามารถนี้มี cooldown ทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะครับ ลองนึกภาพเรา blink เข้าไปนะครับ ในดงมอนเนี่ย พวกมันก็จะถูก stun ครับ เป็นต้นนะ ต่อมา Aspect ชิ้นที่สอง Kraven Aspect นี้จะเป็น Mobility Aspect นะครับ จะมีหน้าตาคล้ายๆกับปีกนก จะสามารถ Imprint ทับได้กับรองเท้าแล้วก็สร้อยนะครับ ความสามารถเราจะได้รับ Movement Speed เพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเคลื่อนที่หนีออกห่างจากศัตรูที่ติดสถานะ Slow หรือว่า Chill นะครับ Aspect ของ Barbarian นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ Ancestral Charge ชิ้นนี้จะเป็นแบบ Offensive Aspect นะครับ หรือว่า Aspect รูปขวานนั่นเองจะสามารถ Imprint ได้กับแค่อาวุธ แหวน สร้อย แล้วก็ถุงมือนะครับ ความสามารถเมื่อเราใช้ skill Charge เนี่ย จะเรียก Ancient สี่ ตัวออกมานะครับ แล้วก็ชาร์จตามเราทำ damage ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก damage ปกติของเรา เรียกออกมา สี่ ตัวเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเรียกมาแบบว่าเป็นเรียงแถวหน้ากระดานหรือว่าเป็นแถวตอน ก็ต้องไปลองใช้กันนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ Subterranean นะครับ เป็น Offensive Aspect นะครับ หรือว่า Aspect รูปขวานนั่นเอง Skill Passive Poison Keeper ต้องอธิบายก่อนว่า skill นี้จะเรียกเถาวัลย์ออกมาทุกๆ เจ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะพิษ และเมื่อใดก็ตามที่เถาวัลย์ถูกเรียกออกมาเนี่ย มันจะไล่ Landslide นะครับ เป็นวงกลมโดยรอบเรา Earth Skill จะทำ damage แรงขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่ติดสถานะ Poison อยู่นะครับ อือหือ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีเลย ลองคิดดูสิว่าเพื่อนๆจะมี Landslide ออกมารอบตัวทุกๆ เจ็ด วินาที แล้วก็แรงขึ้นกับศัตรูที่มีสถานะ Poison Damage นะครับ และถ้าเกิดนำไป combo กับ skill อื่นที่เป็น Earth Skill ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้างเข้าท่าเลยทีเดียว แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่น Druid เพื่อนๆที่เล่น Druid ก็สามารถนำไปลองเล่นกันได้นะครับ ต่อมา Aspect ของ Necromancer นะครับ Gore Quill จะเป็น Offensive Aspect นะครับ Aspect รูปขวาน Blood Lance จะใช้ Blood Orb ในการสร้างหอกเพิ่มขึ้นมานะครับ โดย Blood Lance แต่ละที่เพิ่มขึ้นมาจะทำ damage ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก damage ปกติของเรา และจะทำ damage ใส่ศัตรูที่ยังไม่เคยโดน Blood Lance มาก่อนนะครับ ต่อมา Aspect ของ Rogue นะครับ Pestilent Point Offensive Aspect นะครับ skill Puncture ที่เราใช้ทุกๆ สาม ครั้ง จะติด Poison Imbue หรือว่าการ buff อาวุธธาตุพิษ และจะทำให้การโจมตีครั้งนั้นมีความแรง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมามาดู Aspect ของ Sorcerer นะครับ Searing Ward จะเป็น Offensive นะครับ Aspect รูปขวาน ความสามารถหลังจากใช้ mana สองร้อยถึงหนึ่งร้อย Firewall ครั้งต่อไป จะไล่ฟรีนะครับ และจะทำลาย missile เล็กๆจากศัตรูที่พุ่งเข้ามาหาเรา ก็ดีนะสำหรับคนที่ชอบเล่น firewall ต่อมาก็จะเป็น bug fix นะครับ อาจจะเป็นการแก้บั๊กต่างๆ ตรงนี้ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้บั๊กของคลาสต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะขอข้ามไปเช่นกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็น Helltide นะครับ Helltide Monster ใน Helltide ตอนนี้เนี่ย จะมีเลเวลสูงกว่าเราสามเลเวลนะครับ และกล่อง Total Gift เนี่ย ที่เป็นจำนวนสูงสุดก็คือ ร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ จะเพิ่มจาก ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มมาเยอะมากๆ หา Cinder กันตาเหลือกเลยครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับ ผมได้ทำคลิปการปั๊ม Cinder ไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ด้านบน ซึ่งผมใช้วิธีนี้ปั๊มก่อนที่ patch ใหม่จะมานะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังสามารถใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองไปทำอีกทีนึงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปลองใช้ได้อ้อโห แล้วเขาก็บอกว่าจะมีโอกาสน้อยมากนะครับ ที่เราจะ drop Cinder เพิ่มจำนวนไม่พอ ยังลดอัตราการ drop ยอดเลย Blizzard โอเค อันนี้ก็จะเป็น balance update นะครับสำหรับทุกคลาส เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Barbarian ก่อนเลยนะครับทุกคน สกิล Violent Double Swing นะครับ สถานะ Vulnerable จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง วิเป็น สอง วินาทีนะครับ ต่อมาสกิล Furious Uphill Damage Bonus จาก stack เนี่ย จะเพิ่มขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เยอะนะครับ เพราะผมจำได้ว่า stack ของสกิลเนี้ยสามารถ stack ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ จากตอนแรก สิบ ครั้งก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้า stack สิบ ครั้ง ต่อมา Power Charge Cooldown ของ Power Charge จะลดลงหากมันโจมตีโดนศัตรู สาม ตัวนะครับ โดยจะลดได้มากที่สุด เก้า วินาทีนะครับ ต่อมา Tactical Ground Stomp นะครับ หรือว่าสกิลกระทืบพื้น จะได้รับ Fury เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น สี่สิบ สกิล Enchant ของ Death Blow เนี่ย จะได้รับโบนโบนัส damage ที่จะทำกับบอสเนี่ย จะเพิ่มขึ้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Enchant Skill ของ Steel Glass สถานะ Vulnerable จะเพิ่มขึ้นจาก สองจุดห้า เป็น สาม วินาทีนะครับ Enchant Skill ของ Raptor Damage จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Warrior Raptor จะเพิ่ม Attack Speed จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นจาก สี่ เป็น ห้า วินาทีนะครับ Fighter Rapture จะ heal เราเพิ่มขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากจำนวนเลือดทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับ ต่อมาเป็น Passive Skill สกิล Hamstring จะ slow ศัตรูที่มีสถานะ Healthy นะครับ ก็คือมีเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า และ slow จะเพิ่มขึ้นจาก สิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิล Cut to the Bone Bleeding Damage Bonus กับศัตรูที่มีสถานะ Vulnerable จะลดลงจาก หก สิบสอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็น ห้า สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของ Paragon ผมก็จะขอข้ามไปนะครับ ต่อมา Aspect ที่เปลี่ยนไปนะครับ Relentless Berserker Aspect สถานะ Berserking จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง เป็น สอง วินาทีนะครับ Battle Mad Aspect สถานะ Berserking จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ถึง สองจุดห้า เป็น สอง ถึง สามจุดห้า วินาทีนะครับ Brawler Aspect Damage เพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม เป็น หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด Aspect of Burning Rage Damage จะเพิ่มขึ้นจาก จุด ศูนย์แปด ถึง สิบสี่ เป็น จุดสองสอง ถึง จุดสองแปด นะครับ Aspect of Iron Warrior Damage ที่เราได้รับจะลดลงเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปด ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ Slacking Aspect โอกาสติด Lucky Hit จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Aspect of Ancestral Echo จะมีโอกาสติด Lucky Hit เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Weapon Master Aspect โอกาสติด Lucky Hit จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสอง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอเทมที่เปลี่ยนไป กอ Devastating Glyph จะระเบิดทุกๆ สอง วินาที และ Cap จะถูกรีมูฟออกไปแล้วนะครับ Field of Crimson Bleeding โบนัส damage จะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาเป็น Druid นะครับ สกิลที่เปลี่ยนไป Enchant Crown นะครับ Attack Speed Bonus จะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Storm Strike Damage Reduction จะลดลงนะครับจาก ยี่สิบห้า เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Boulder Damage จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสาม เป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ Savage Temple จะได้รับ Spirit เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ นะครับ Prime Lancelot จะ heal เราเพิ่มขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Cataclysm Lightning Damage จะเพิ่มขึ้นจาก หกสิบสี่ เป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ และ Tornado Damage จะเพิ่มขึ้นจาก สิบเก้า เป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Supreme Cataclysm Vulnerable ระยะเวลา Vulnerable จะเพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น สาม วินาทีนะครับ Prime Cataclysm ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น สี่ วินาที Prime Grizzly Rage จะได้รับ Unstoppable เป็นเวลา หก วินาที และในขณะที่ใช้สกิล Passive Skill ที่เปลี่ยนไป Provocation Threshold นะครับ สกิลที่จะทำให้เราการันตี Overpower เนี่ยจะลดลงจาก สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบ สิบหก วินาทีนะครับ Spirit Bloom อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของ Special เนาะ ผมไม่ได้เล่น Druid ก็จะแปลให้คร่าวๆนะครับ Masochistic จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีโอกาสติด Lucky Hit เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Pickle Skin Damage จาก Thorn เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากจุดหนึ่งเป็นจุดหนึ่งห้านะครับ Iron Feather นะครับจำนวนเลือดสูงสุดจะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Bolter Fortify จะเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเลือดทั้งหมดของเรานะครับ Overload Damage จะเพิ่มขึ้นจากจุดสองเป็นจุดสองห้านะครับ Paragon ผมก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับ Aspect ที่เปลี่ยนไป Aspect of Calm Breeze โอกาสติด Lucky Hit จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ Balance Aspect นะครับ Spirit สูงสุดของเราจะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบถึงห้าสิบ เป็น หกสิบถึงแปดสิบ Aspect of the Tempest นะครับ โบนัส Damage จะเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Skinwalker Aspect การฮิลเลือดจะเพิ่มขึ้นนะครับจากจุดศูนย์ห้าถึงหนึ่งเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ถึง จุดหนึ่งสอง นะครับ Symbiotic Aspect การลด cooldown จะลดลงจาก สี่ถึงแปด เป็น สามถึงห้า นะครับ Aspect of Stampede Bonus Damage จะเพิ่มขึ้นจาก สิบถึงยี่สิบ เป็น สิบหกถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Shepherd Bonus Damage จะเพิ่มขึ้นจาก หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอเทมที่เปลี่ยนไป Insatiable Fury Werebear Skill Rank จะเพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น สาม นะครับ Mad Wolf Glee Werewolf Skill Rank จะเพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น สาม นะครับ ต่อมาจะเป็น Necromancer นะครับ สกิลที่เปลี่ยนไป Initiate Decompose Slow จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Paranormal Savor จะลด Vulnerable จาก สี่ เป็น สาม นะครับ Enchant Bloodsurge จะได้รับ heal เพิ่มขึ้นจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเลือดทั้งหมดนะครับ Enchant Blood Lance Damage Reduce จากการ Piercing จะลดลงนะครับ จาก สิบห้า เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ Bone Prison จะเพิ่ม Essence จาก สิบ เป็น ยี่สิบห้า นะครับ Abhorrent Iron Maiden Heal เลือดจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเลือดทั้งหมดนะครับ โกเลมจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น และจะไม่ติดศัตรูนะครับ เมื่อใช้สกิลที่มี cooldown Supreme Blood Wave จะปล่อย Blood Orb ออกมาตามเส้นทางที่คลื่นเลือดนั้นเดินทางไปนะครับ Light Skeleton Corpse Explosion และ Corpse Tendril จะเพิ่มระยะจากการเล็งโดยอัตโนมัติผ่านเมาส์และคีย์บอร์ดเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Light Skeleton Skeletal Priest Bonus Damage จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Light Skeleton Skeletal Priest จะ heal เพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Passive ที่เปลี่ยนไป Evolution Damage Bonus จาก Vulnerable เนี่ยจะลดลง หกสิบสอง สิบแปด เป็น ห้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Transfusion Minion การ heal จะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า เป็น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Drain Vitality อัตราการเกิด Lucky Hit จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Amplify นะครับ Damage จะเพิ่มขึ้นจาก สามหกเก้า เป็น สี่แปดสองเปอร์เซ็นต์ Book of the Dead นะครับ Special ของ Necromancer ลูกน้องของ Necromancer จะ summon ตัวเองออกมาเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากเราทำการสู้กับ World Boss Skeleton Warrior Defender ก็คือ Skeleton ที่ถือโล่นะครับ จะได้รับค่า Thorn เพิ่มขึ้นจากตัวเรานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Shadow Skeleton Mage จะทำการโจมตีแบบ Shadow Bolt ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ Bone Skeleton Mage ได้รับอัปเกรด Fortify เพิ่มขึ้นจาก สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Iron Golem จะ slam ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ Paragon ก็จะขอข้าม Aspect ที่เปลี่ยนไปนะครับ Splintering Aspect Bone Shard Bonus Damage เนี่ยจะลดลงจาก ห้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ Aspect of Plunging Darkness นะครับ Bonus Damage จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Coldbringer Aspect Blizzard Cooldown จะลดลงนะครับจาก สิบ เป็น แปด วินาที Aspect of Hungry Blood โอกาสที่จะยิง Blood Lance ออกมาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบ สามถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Bloodsoaked Aspect Damage จะเพิ่มขึ้นจาก จุดหนึ่งห้า ถึง จุดสอง เป็น จุดสองสี่ ถึง จุดสามหนึ่ง Aspect of Ultimate Shadow Damage จะเพิ่มขึ้นจาก จุดหนึ่งหก ถึง จุดสองสอง เป็น จุดสี่สี่ ถึง จุดสี่แปด Aspect of Gasping Wind Critical Strike Damage จะลดลงจาก สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Osseous Scale Aspect โบนัสจากระยะเวลา Bone Storm จะเพิ่มขึ้นจาก สี่ถึงแปด เป็น ห้าถึงสิบ วินาที Aspect of the Damned โบนัส Damage จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบถึงสี่สิบ เป็น สี่สิบถึงห้าสิบ Bloodbath Aspect Echo Damage Reduction จะลดลงจาก เจ็ดสิบถึงหกสิบ เป็น หกสิบถึงห้าสิบ Aspect of Elimination Skeleton Damage โบนัสจะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบถึงสามสิบ เป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอเทมที่เปลี่ยนไป Bloodless Scream จะได้รับ Essence เพิ่มขึ้นจาก สองถึงห้า เป็น เจ็ดถึงสิบ Deathless Visage จะทำ damage เพิ่มขึ้นจาก จุดสองห้า ถึง จุดสามห้า เป็น จุดสองแปด ถึง จุดสามแปด ต่อมาจะเป็น Rogue Class นะครับ สกิลที่เปลี่ยนไป Advanced Rapid Fire ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นจาก สาม เป็น ห้า วินาที Caltrops Cast Speed นะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Enchant ของ Cold Imbued เนี่ยจะเพิ่มอัตราการติด Lucky Hit สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Enchant ของ Smoke Grenade Damage Bonus จะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Methodical Dash การลดอัตรา cooldown จะเพิ่มขึ้นจาก สาม เป็น สี่ วินาที Concealment Stealth ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นจาก สี่ เป็น ห้า วินาที Enchant ของ Dark Child จะมีโอกาสที่ไม่ถูกกลืนกินจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Supreme Death Tap cooldown จะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบสอง วินาที Passive ที่เปลี่ยนไป Victimize โอกาสติด Lucky Hit จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Siphoning Strike ตอนนี้ต้องใช้อัตรา Lucky Hit ในการรีเลือดนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Luggage นะครับ เราได้รับค่าการป้องกัน Damage Over Time เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ห้า สิบ สิบห้า เป็น หกสิบสอง สิบแปด Mending Obscurity นะครับ อัตราการ heal ในขณะที่หายตัวอยู่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สามหกเก้า เป็น สี่แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Aftermath Energy จะได้รับอัตราการรีเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เป็น สามสิบ หกสิบ และ เก้าสิบ ครับ Paragon ผมก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับ Specialist Skill Preparation หรือสกิลที่ สาม เนี่ย เราจะได้รับการ cooldown Ultimate ลดลงนะครับ จาก สี่ เป็น ห้า วินาที Legendary Aspect ที่เปลี่ยนไป Aspect of Volatile นะครับ Shadow Damage จะเพิ่มขึ้นจากจุดหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ถึงจุดหนึ่งเก้าสาม เป็นจุดสองและจุดสองเจ็ด Icy Alchemist Aspect อัตราการ shield จะเพิ่มขึ้น สิบห้า เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shadow Slicer Aspect Damage จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Toxic Alchemist Damage จะเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม เป็น จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง จุดหนึ่งหก Vengeful Aspect อัตราการติด Lucky Hit จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบถึงห้าสิบ เป็น สี่สิบ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ Aspect of Imitate นะครับ ระยะเวลาการ Imbuement เนี่ย จะเพิ่มขึ้นจาก ห้า เป็น เก้า วินาที Aspect of Stolen Vigor นะครับ การ heal จะเพิ่มขึ้นจากจุดศูนย์สองถึงจุดศูนย์หกเป็นจุดศูนย์สี่ถึงจุดศูนย์แปด Aspect of Lethal Dust Light of Kill จะเพิ่มระยะเวลาจาก สี่ เป็น หก วินาที Aspect of Noxious โบนัส damage จากน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นจาก สิบ ถึง ยี่สิบห้า เป็น สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Aspect of Elusive Menace จะเพิ่มอัตราการ dodge จาก หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไอเทมที่เปลี่ยนไป Sky Hunter จะได้รับการเพิ่ม Energy จาก สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบ ถึง สามสิบ Gas of Shadow นะครับ จะเพิ่มอัตราการติด Lucky Hit ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาจะเป็น Sorcerer Class นะครับ สกิลที่เปลี่ยนไป Enchantment ของ Shark Bolt เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และจะแรงขึ้นตามสกิล rank Destructive Shark Bolt การลด damage จาก Shark Bolt นะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage จากศัตรูที่โดน Incinerate เนี่ย ศัตรูที่โดน Incinerate นะครับ damage ของพวกนั้นจะลดลงจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิล Ice Blade จะไล่ได้ดีขึ้นนะครับ จะไล่ได้เร็วกว่าเดิม Firebolt Initial นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Firewall จะเพิ่ม mana regenerate เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Blizzard แล้วก็ Call skill อย่างเช่นพวก Ice Shard แล้วก็สกิล Frozen Orb นะครับ จะใช้ mana ในการไล่ลดลงนะครับผม สกิล Deep Freeze ที่เป็น Ultimate cooldown จะลดลงนะครับ Passive ที่เปลี่ยนไปนะครับ Elemental Dominance เนี่ย จะช่วยทำให้ Mastery Skill Damage เนี่ย แรงขึ้นนะครับ Potent Warding Duration จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สาม เป็น เก้า วินาที Protection Barrier นะครับ ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น สาม วินาที Alike นะครับ จะได้รับ damage จากธาตุต่างๆ ลดลงนะครับ จาก หนึ่ง สอง สาม เป็น สาม หก เก้า Mana Shield นะครับ จะช่วยลด damage เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ สิบห้า เป็น เจ็ด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Devouring Blast Bonus นะครับ Devouring Blast Critical Strike Damage จะลดลงนะครับ จาก สิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็น เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และ Critical กับศัตรูที่ติดสถานะ Immobilize เนี่ย จะลดลงจาก ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Fiery Surge Mana Regenerate เนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Paragon ผมก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับ Enchantment ที่เปลี่ยนไป Spark Enchantment นะครับ จะมีโอกาสเรียก Cracking Energy ออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Frozen Orb Enchantment โอกาสที่จะไล่มันเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Insilet Enchantment cooldown จะลดลงนะครับ จาก สิบแปด เป็น สิบสี่ วินาที Hydra Enchantment mana ของ Threshold เนี่ย จะลดลงนะครับ จาก สามร้อย เป็น สองร้อย Legendary Aspect ที่เปลี่ยนไปนะครับ Aspect of Efficiency การไล่ลด mana เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบ ถึง ยี่สิบ เป็น สิบห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Aspect of Armageddon Damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ Aspect of Shattered Star Damage จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ Serpentine Aspect of Hydra จะช่วยทำให้ ระยะเวลาของ Hydra เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ Glacier Aspect Ice Spike นะครับ โบนัส damage กับศัตรูที่ติดสถานะ Frozen จะลดลงนะครับ จาก ยี่สิบห้า เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะช่วยเพิ่ม damage ของ Ice Spike นะครับ และจะช่วยเพิ่ม damage ของ Ice Spike ให้แรงขึ้นนะครับ Aspect of Frozen Tundra Ice Spike จะแรงขึ้น Aspect of Frozen Wake Ice Spike Damage จะแรงขึ้น และสถานะ Chill จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Aspect of Biting Cold โอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Vulnerable จากศัตรูที่ติดสถานะ Frozen ด้วยเนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Encased Aspect เลือดและ mana จะรีจะรีเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบถึงยี่สิบ เป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวินาที Stable Aspect นะครับ โอกาสที่จะร่ายฟรีเพิ่มขึ้นนะครับ จาก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ Aspect of Splintering Energy โอกาสที่จะร่าย Lightning Spear เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เป็น สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยครับ Aspect of Unbroken Tether นะครับ โอกาสที่จะเพิ่ม Chain Lightning นะครับ เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอเทมที่เปลี่ยนไปนะครับ Glove of Illuminator Fireball Damage Reduction Reduce อันนี้เขาก็จะลด damage ของ Fireball ลงไปนะครับ จาก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เป็น ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Isu Heirloom นะครับ โอกาสการติดคริที่เพิ่มจาก Movement Speed นะครับ จะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ Isadora Overflowing Cameo โอกาสที่จะปล่อย Lightning Nova ออกมาเนี่ย เพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมคิดว่าข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องรู้นะครับ ก่อนที่ซีซั่นหนึ่งจะเข้ามา เพื่อที่ว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ได้ตัดสินใจว่าจะเล่นคลาสไหนในการเล่นซีซั่นหนึ่งนะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการเลือกตัวละครเล่นในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า patch เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ buff แล้วก็ nerf ไปหลายอย่างเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆ ข้อมูลของ patch ใหม่ที่เพิ่มเข้ามายังมีอีกเยอะนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ และเพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ LumDouN ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ